สวัสดีวันสงกรานต์อาจารย์ธิยาก็มีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเรียนกับทางคุณ jim kwik เขาเขียนหนังสือเล่มนี้เนาะ Limitless เนื่องจากว่าพวกเราที่ติดตามอาจารย์ธิยาเราก็สนใจในการพัฒนาตัวเองก็จะน่าจะพอรู้จักคุณ jim kwik เนาะเขาสอนเรื่องการใช้สมองให้มัน intelligent ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะไปในเรื่องของ physical แล้วก็ข้างในด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ธิยามี quest ที่จะต้องทำก็คือต้องเอาสิ่งที่เราเรียนนะคะในวันแรกมาสอนนะคะก็เลยจะมาสอนในที่นี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับพวกเราด้วยนะคะ ในเรื่องของ the fast method to learn anything เพราะอย่าลืมนะในโลกทุกวันนี้ทุกอย่างเนี่ยมันข้อมูลมันเยอะมากค่ะ การที่เราจะคัดกรองหรือว่าเรา consume ข้อมูลหรือเอาข้อมูลเนี่ยเข้ามาใส่ในหัวสมองเราเนี่ยมันเยอะมาก เรามีวิธีการเรียนรู้ยังไงนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆคน ในคอร์สนี้นะคะ คุณ jim kwik เขาสอนวิธีก็คือ fast F A S T fast F A S T มาจากอะไรบ้าง F ย่อมาจาก forget หลายคนจะงงว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ให้มาเรียนแล้วแกจะมา forget อะไร forget อะไร ลืมอะไร ลืมอะไรนะ แบ่งเป็นสามอย่างจ้ะ ก่อนจะเรียนรู้อะไรเราต้องลืมอะไรบางอย่าง ลืมมันไปก่อน เหมือนน้ำนะคะ ถ้าเรามีแก้วน้ำเนี่ยที่มันเต็มแก้วอยู่ เราก็เอาอะไรมาใส่ไม่ได้ เนื่องจากว่าเรามีความเชื่อ อีโก้ เรามีอะไรเยอะแยะ เวลาเรารับอะไรเนี่ยมันจะรับยาก ฉะนั้นเราต้องลืมมันไปก่อนนะคะ ความเชื่อ อีโก้ ความอะไรที่มันอยู่ในหัวสมองเรานะ เพื่อรับข้อมูลเข้ามาก่อน นั่นคือ หนึ่ง fast นะ คำ quote อันนึงที่ชอบก็คือว่า Your mind is like a parachute. It only works when it open. หมายความว่า parachute คืออะไร คือร่มร่มชูชีพอะค่ะ มันจะกางก็ต่อเมื่ออะไร เมื่อมันถูกดึงถูกเปิดให้ใช้ ก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากเรียนรู้อะไรอะค่ะ ถ้าสมองเราไม่เปิด เราไม่ open นะคะ มันก็ไม่ทำงาน ใช่ไหมอาจจำตรงนี้ดีๆนะคะ เราก็ต้องทำตัวให้เหมือนร่มชูชีพนะ เปิดแล้วมันจะทำงานนะ ฉะนั้นเปิดสมองลองเปิดใจเปิดอะไรยอมรับอะไรบ้างนะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สองก็คือลืมไปเลยเรื่อง situation นะ situation หมายความว่าเราเนี่ยเวลาเรียนรู้อะไรเนี่ยชอบเอาความคิดเอาเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องเงินเรื่องงานอะไรเนี่ยมาอยู่ในหัวทำให้เราโฟกัสอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องโฟกัสนะตอนนี้นะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับ now นะขณะนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปคิดอะไรเนี่ยเราทำอะไรกับอนาคตหรือว่าอดีตอะไรทำไม่ได้นะคะ ต้องทำกับปัจจุบัน ฉะนั้นต้องมี situation หรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเราอยู่กับณตอนนี้โฟกัสลืมที่สาม forget สิ่งที่สามก็คือ limitation การจำกัดตัวเอง คนเราเนี่ยเก่งมากเลยในการที่จะ negative ตัวเอง ฉันไม่ดีอย่างนั้น ฉันผอมเกินไป ฉันอ้วนเกินไป ฉันแก่เกินไป ฉันอายุน้อยเกินไป ฉันอ้วน ฉันผอมเกิน คือ คือเป็นอะไรที่มักจะ negative ตัวเอง เขาเรียกว่า negative self talk ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ เราทำอะไรก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างไม่ต้องมองไกลเลยอาจารย์เนี่ย เมื่อก่อนอาจารย์ทยาเป็นคนไม่เคยออกกล้องจ้ะ ไม่คิดว่าฉันจะมาทำอะไรแบบนี้นะ แต่ผ่านไปผ่านมาเป็นยังไงล่ะ ก็ทำได้นะคะ เราสามารถแบ่งปันความรู้ เราสามารถทำอะไรในสิ่งที่เราฝันเราอยากทำมาตั้งนานแล้วอ่ะ เราทำได้นะ ทำได้จริงๆ ทุกคนเชื่ออาจารย์เพราะอาจารย์ทำมาแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ อย่าไป limit ตัวเอง อย่าไปตีขอบตีกรอบตัวเองว่าฉันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ บอกตัวเองไปเลยทุกวันว่าฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันทำทุกอย่างได้ บอกอย่างนี้ไปเลย แล้วมันจะเป็นจริงนะ อย่าไปจำกัดตัวเอง อย่าไป limit ตัวเอง โอเค ลืมไปสามอย่างแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ คือ F สามตัว F แล้วเนาะ ก็มาต่อที่ A นะคะ A ความหมายคือ active active คืออะไร active learning คนไทยเราเนี่ย ส่วนมากนะคะ ในการเรียนรู้ เราจะถูกเป็นการป้อนอย่างเดียวเลย feed อย่างเดียวเลย ว่าเราเนี่ยอย่าไปเถียง อย่าไปอะไร คือความหมาย active คือเรามีปฏิสัมพันธ์ในการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ถ้าเรียนรู้เนี่ยก็ต้องจักถามคำถาม จดโน้ต มีคอมเมนต์ คือโต้ตอบกันนะคะ มีคำถามก็ถาม ไม่ใช่ว่าเก็บ เพราะว่าคนไทยจะเป็นลักษณะที่ขี้อายนะอาจารย์เทียก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยขี้อายถามไปเขาจะหาว่าเราโง่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าไปอายอย่าไปกลัวนะคะ เกิดมาชีวิตเดียวเนี่ยถามอะไรได้ถามไปเลยทำไปเลยนะคะ จะสังเกตว่าทำไมฝรั่งเนี่ยเขาเติบโตทางความคิดเยอะ เพราะว่าเขากล้าแสดงออกกล้าถาม กล้าออกความเห็น แต่ว่าเราต้องเคารพในสิทธิของกันและกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเกินเลย ล้ำเส้นอะไรกันก็ไม่ไม่ดีไม่งาม F A แล้วก็ S นะ S คืออะไร S คือ state state หมายความว่าสถานะหรือว่าภาวะณตอนปัจจุบันที่เราเรียนอยู่ เราต้องทำสภาพแวดล้อมทำตัวของเราเนี่ยให้มันพร้อมเรียนนะคะ อย่าไปแบบโหง่วงเหงาหาวนอน จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเรียนเราจะจำได้ดี ถ้ายกตัวอย่างสมมุติว่าเวลาเราไปร้านอาหาร เราได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งแล้วมันหวนไปทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กหรือว่าเฮ้ยความรู้สึกนั้นมันกลับมา คืออย่าประเมินความรู้สึกหรือว่า conscious ของตัวเองความเขาเรียกว่าอะไรการรับรู้ของตัวเองเนี่ยต่ำไปนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมอะค่ะ แม้ว่าจะมีกลิ่นอะไรแบบนั้นกลิ่นหอมๆทำให้เราจดจำได้อย่างเงี้ย คือความสัมผัสกระดาษอะไรแบบนี้คือการสร้าง environment น่ะทำให้เรามีภาวะหรือว่าสถานะในการเรียนที่พร้อมแล้วเราจะเรียนได้ดีนะคะนั่นแหละค่ะคือเรื่องของ state เนาะสร้างสภาวะหรือว่าภาวะณตอนที่เรากำลังเรียนเนี่ยให้มันน่าเรียน ตัวสุดท้ายก็คือ T นะคะ F A S T T คืออะไร T คือ teach การสอนจะทำให้เราเรียนรู้ได้เป็นครั้งที่สองลองสังเกตวิธีการเรียนนะคะถ้าเรียนไปอย่างนั้นแหละเรียนเพราะว่าไม่ได้อยากจะทำอะไรต่อเราก็จะไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่าเก็บเนื้อหาอะไรได้มากแต่ถ้าเราเรียนเพื่อเอาไปสอนต่อเหมือนที่อาจารย์ทยาทำ quest ตัวนี้นะคะ อาจารย์ทยาจะจดโน้ตเลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องเอาอะไรมาสอนแล้วมีคำ quote อะไรดีๆที่อยากเอามาพูดต่อบ้างเงี้ยค่ะมันจะมีวิธีการอีกอย่างหนึ่งเลยที่เรา ทำได้ดีขึ้นแล้วก็วิธีการเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยฉะนั้นการสอนเป็นการทำให้เราเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะเป็นสองครั้งเลยและนั่นแหละค่ะคือทั้งหมดนะคะ F A S T วิธีการเรียนรู้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ F คือ forget ลืมไปทุกสิ่งอย่างลดละอีโก้ความเชื่อทุกอย่างลืมลืมไปก่อนนะคะ A ก็คืออะไรเรียนอย่าง active เรียนอย่างโต้ตอบมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ S ก็คือ situation นะคะสร้างสภาวะหรือภาวะในการเรียนรู้ให้มันน่าเรียนไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็ T ก็คือการสอนการสอนทำให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองนะคะโอเคอาจารย์ทยาทำ quest เรียบร้อยแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นำไปใช้นะคะแล้วก็ไปสอนต่อก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้นะคะก็ขอให้มีความสุขเช่นเคยนะคะลากันไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ใน quest ถัดไปของอาจารย์ทยานะคะบ๊ายบาย